สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม นายชัยพลวิภา หรือลุงพล ลุงเขยน้องชมพู่ เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา ตามหมายเรียกของตำรวจ ยังสถานีตำรวจภูธรกกตูม ในคดีครอบครองไม้หวงห้าม โดยผิดกฎหมายตามพรบป่าไม้ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และคดีทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวี ภายหลังเข้าไปในสถานีตำรวจภูธรกกตูม ลุงพลกลับออกมา พร้อมกับโชว์นิ้วมือสองข้าง ซึ่งมีหมึกสีดำ เปื้อนอยู่ โดยมีการพิมพ์ลายนิ้วมือ สำหรับรับทราบข้อกล่าวหาวันนี้ ลุงพลบอกว่าตนปฏิเสธทั้งสองข้อหา ได้แก่ทำร้ายนักข่าว และครอบครองไม้มะค่า เนื่องจากตนไม่มีเจตนากระทำผิด จากนี้จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายความ ส่วนกระแสของการตรวจสอบการสร้างรูปปั้นพญานาคในพื้นที่ป่าสงวน ตนยืนยันพร้อมจะเข้ามาพบตำรวจหากถูกดำเนินคดี ซึ่งหากรูปปั้นพญานาคถูกทุบจริง ยอมรับรู้สึกเสียดาย และไม่ต้องการให้เกิดขึ้น และขณะนี้ได้ติดต่อวิศวกร เพื่อออกแบบรับรองการสร้างรูปปั้นพญานาคแล้ว รวมถึงปรึกษากับนักกฎหมาย ถึงเรื่องกฎหมายป่าสงวนด้วย นอกจากนี้ลุงพลยังเปิดเผยอีกว่าไม่กังวลถึงเรื่องผลพิสูจน์เครื่องจับเท็จ ส่วนตัวคิดว่า ผลเครื่องจับเท็จออกมาช้าเกินไป ไม่ขอแสดงความเห็นว่า จากนี้สมควรนำใครไปเข้าเครื่องจับเท็จเพิ่มอีก ตนยอมรับการเข้าเครื่องจับเท็จ กับการพิมพ์ลายนิ้วมือ รับทราบข้อหาวันนี้ มีความตื่นเต้นเท่าๆกัน สำหรับคดีของลุงพล ที่มีทั้งคดีแพ่งนำรูป อุ๊บวิริยะ ไปเชิญชวนให้บริจาคเข้าบัญชี โดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนปิ๋มซีโฟมีคดีแพ่ง เนื่องจากลุงพลผิดสัญญาพรีเซนเตอร์สินค้า ส่วนคดีอาญา นายอัจฉริยะ แจ้งให้ตรวจสอบ กรณีลุงพล ครอบครองไม้หวงห้าม และบุกรุกป่าสงวน และหมอปลา มีคดีอาญากับลุงพล กรณีหมิ่นประมาท พบเครื่องดักฟังในรถของลุงพล กระทั่งลุงพลแสดงพฤติกรรมเปลี่ยนไป ทุบหลังนักข่าวอมรินทร์ทีวี เป็นคดีอาญา ในข้อหาทำร้ายร่างกาย ข่มขืนใจ และพยายามชิงทรัพย์ สำหรับทนายรับผิดชอบคดีลุงพล จะมีทนายรัชพลศิริสาคร ดูแลครอบครองไม้หวงห้าม ส่วนคดีน้องชมพู่ จะมีทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ที่กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณารับทำคดี เวลา สิบนาฬิกา หน่วยงานสาธารณสุขจังหวัด สกลนคร ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโรงแรมแห่งหนึ่ง ในอำเภอเมืองสกลนคร ซึ่งเป็นโรงแรมที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด พักอยู่ชั่วคราว เพื่อหาแนวทาง มาตรการทำความสะอาดโรงแรม หลังการเข้าพัก หลังจากที่ทนายสิทธาเดินทางกลับ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการ ทีมงานทนายประชาชนเปิดเผยว่า วันนี้ได้ให้ทีมงานทนายที่บ้านไม่ได้อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร ไปกับลุงพลที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม ซึ่งได้รับทราบข้อหามาสองคดี เกี่ยวกับเรื่องไม้ ซึ่งส่วนนี้ลุงพลให้การภาคปฏิเสธ ไม่รู้ว่าเป็นไม้ต้องห้าม ไม่ได้เจตนาครอบครองไว้เพื่อตัวเอง แต่เอาไว้ให้ชาวบ้านกราบไหว้ ส่วนอีกข้อหาทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์ ซึ่งได้ยอมรับเรื่องทำร้ายร่างกาย แต่ปฏิเสธเรื่องชิงทรัพย์ เพราะเชื่อว่าลุงพลไม่ได้มีเจตนาจะแย่งไมค์อยู่แล้ว สำหรับคดีลุกป่านั้น ทนายรัชพลเป็นผู้ดูแล แต่ตนมองว่าใครบางคนที่ไปร้องเรียนกล่าวหาลุงพลเพียงคนเดียว จะเป็นการใช้กฎหมายเฉพาะลุงพลหรือไม่ ถ้าเก่งหรือเป็นคนดีจริง ก็ควรนำเรื่องการบุกรุกป่า ไปร้องเรียนให้รัฐบาลแก้ไข เพราะในปัจจุบันก็มีหลายคนลุกล้ำพื้นที่ป่า ไม่ใช่ลุงพลแค่คนเดียว สำหรับคนที่ไปจับผิดคนอื่น หรือร้องเรียนนั้น เป็นคนดีหรือไม่ ซึ่งตนมองว่าประเด็นหลักจริงๆ คือคดีของน้องชมพู่ ไม่ใช่เรื่องอื่นๆ ที่มีการร้องเรียน และตนมองว่าลูกผู้ชายด้วยกัน คงจะไม่ต้องทำ หรือกลั่นแกล้งกันแบบนี้ สำหรับการรับทำคดีให้ลุงพล ตนก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ตนต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อน ถ้าเข้าพื้นที่ได้ และได้คุยกับพยาน ก็คงจะตัดสินใจได้ ตนยืนยันว่าถ้าคลายล็อกจะเข้าทันที ยิ่งเข้ายาก ตนก็ยิ่งอยากเข้า ยอมรับว่าหนักใจ แต่ก็ยิ่งสร้างความท้าทาย บังคับใช้กฎหมายให้เท่าเทียมกัน อย่างไรก็ตาม ตนคิดว่าการที่ลุงพลรีบจ้างทนายความนั้น ไม่เป็นการร้อนตัว เพราะอ้างอิงหลายๆคดี แม้ไม่ตกเป็นจำเลย เขาก็มีการตั้งทนายความแล้ว ไม่จำเป็น ต้องเป็นผู้ต้องหา ก่อนถึงจะตั้งทนายความ ทนายสิทธากล่าวอีกว่า ตนได้พูดคุยหลายเรื่องกับลุงพลและป้าแตน ซึ่งตนมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดในคดีนี้ คือไทม์ไลน์ของแต่ละคน ตนคิดว่ารูปคดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้ยังไม่ยืนยันทำคดีเพียงแค่ขอเก็บข้อมูลเพิ่มเติมอีกบางอย่าง และขอเข้าพื้นที่จุดเกิดเหตุ คุยพยานที่เกี่ยวข้อง เพราะมีพยานสำคัญบางคนที่เป็นประโยชน์ต่อคดี แต่ตำรวจยังไม่ได้สอบ แต่ตนไม่อยากกล่าวถึงในตอนนี้ เพราะกลัวสื่อจะเดินทางไปหา เพราะพยานรายนี้ค่อนข้างสำคัญ ที่ตำรวจจะใช้ประกอบในการพิจารณาในการออกหมายจับ ขณะที่ลุงพลเปิดเผยว่า ตนดีใจที่ทนายตั้มรับที่จะดูแลคดีน้องชมพู่และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ซึ่งสิ่งที่ตนหนักใจมากที่สุด คือเรื่องที่ทนายเข้าพื้นที่ไม่ได้ แต่ถ้าหมายจับออกแล้วทนายยังเข้าพื้นที่ไม่ได้ ตนก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการ ส่วนเรื่องพยานนั้น เป็นพยานเดิมที่ตนเคยให้ปากคำไปแล้ว เรื่องผลของเครื่องจับเท็จ ให้เป็นไปตามกระบวนการ ทนายสิทธากล่าวต่อว่า พยานรายนี้อยู่ที่พนักงานสอบสวนจะให้ความสำคัญหรือไม่ ซึ่งตนมองว่าตำรวจจะต้องสอบปากคำเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วย ไม่ใช่ว่าจะสอบปากคำเพื่อเอาผิดเพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตาม ตนต้องเดินทางกลับในวันนี้ และหากคลายล็อกโควิด สิบเก้า วันแรกก็จะลงพื้นที่อีกครั้ง ลุงพลได้มอบผ้าครามคลุมไหล่ให้ และได้กอดกันก่อนขึ้นรถเดินทางกลับกรุงเทพมหานครด้วย นอกจากนี้ทีมข่าวย้อนบทสัมภาษณ์วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ ระบุว่า เรื่องช่วงเวลาไทม์ไลน์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงที่กลับมาจากสวนยางหลังไปวัด จี พี เอส จนกระทั่งก่อนออกไปรับพระ ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที หลังจากตนออกจากสวนยาง เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ซึ่งน่าจะเป็นช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาที จากนั้นตนได้เอาพวกมีดกรีดยาง ยากันยุง ที่อยู่ที่รถ เอาออกไปวางในครัว ซึ่งอยู่หน้าบ้าน จากนั้นก็เดินทางเข้าบ้าน โดยตนเป็นคนเปิดผ้าสแลมสีดำออก ซึ่งตอนนั้นรถกระบะยังจอดอยู่ในกกอก จากนั้นตนได้ถอดเสื้อผ้าออก เหลือแค่กางเกงขาสั้น ตนก็ไปอาบน้ำ โดยเดินไปอาบน้ำ แปรงฟัน สบู่ไม่ถู ตนไม่รู้ช่วงเวลาของการอาบน้ำ ตนก็เปลี่ยนชุดใส่เสื้อผ้า จากนั้นก็ติดเครื่องรถยนต์ ก็ไม่ได้ดูเวลา คิดว่าน่าจะใกล้เวลา สิบนาฬิกาจึงออกจากบ้าน หลังจากตนทำธุระในบ้านเสร็จ ก็ต้องรีบออกไปรับพระ ตนก็ต้องเหลือเวลาให้ป้าแตนอาบน้ำด้วย ซึ่งตอนที่ตนออกจากบ้าน ป้าแตนก็ยังอยู่ในบ้าน ยังไม่ได้อาบน้ำ ระหว่างทางยืนยันว่าไม่เจอน้องสดิ้ง ยังไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป ไม่มีใครมาหาที่บ้าน ระหว่างที่ตนอาบน้ำ น้องสดิ้งก็ยังไม่มา ตนไม่ได้ออกไปนอกเขตของบ้านเลย หากตนออกไป ไปเจอน้องสดิ้ง ตนต้องถามอยู่แล้ว ซึ่งตนไม่เห็นจริงๆ จากกรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ติดต่อให้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มเข้ามาดูแลคดี หากลุงพลถูกตำรวจออกหมายจับ กระทั่งวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสิทธาพร้อมด้วยนายชัยพล และนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน ได้นัดพูดคุยเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ โดยใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก่อนที่ทนายสิทธาจะบอกว่ามีพยานหนึ่งคน ของลุงพลที่ตำรวจไม่สนใจ แม้ว่าจะถูกระบุเอาไว้ในสำนวนแล้วนั้น ทีมข่าวอมรินทร์ทีวียังได้เดินทางไปพูดคุยกับนายธนกิจหลาโพ สามีผู้ใหญ่บ้านขัวสูง ในฐานะพยานของพ่อน้องชมพู่ และบุคคลที่ออกตัวว่าจะเป็นพยานให้กับลุงพล หากถูกหมายจับเปิดเผยว่าตนก็ยังยืนยันว่าจะเป็นพยานให้กับพ่อน้องชมพู่ที่พบเห็นช่วงเวลาตอนขับรถไถสวนทางกันในหมู่บ้าน ช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา แต่ในวันดังกล่าวตนไม่ได้เจอลุงพล เพราะตนขับรถไถผ่านหมู่บ้านกกอกมุ่งหน้าไปที่กกตูมแต่ไม่ได้พบเห็นลุงพล ดังนั้นจึงเป็นพยานให้กับพ่อน้องชมพู่เป็นหลัก แต่การที่จะเป็นพยานให้กับลุงพลเสมือนเป็นเพียงแค่พยานทางความรู้สึกเพราะตนเชื่อว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายเท่านั้น แต่ตนก็ยังสับสนเล็กน้อยว่าจะเป็นพยานให้กับลุงพลในด้านใด เพราะในวันดังกล่าวไม่เห็นลุงพล ดังนั้นก็ต้องมีการพูดคุยกับลุงพลก่อน ว่าจะให้ตนเป็นพยานในด้านใด แต่ถ้าเป็นในเรื่องไทม์ไลน์ช่วงเวลาที่เจอเป็นไปไม่ได้เพราะตนไม่พบเจอลุง แต่อาจจะเป็นการให้ข้อมูลเฉพาะนิสัยใจคอและพฤติกรรมได้เท่านั้น ส่วนกรณีที่พยานหลายคนนำเข้าเครื่องจับเท็จ แต่ไม่มีตนเข้าไปปรากฏ ส่วนตัวรู้สึกว่ายังไงก็ได้ แต่หากต้องให้เดินทางไปเข้าเครื่องจับเท็จที่กรุงเทพมหานครก็คงจะไม่ไป เพราะไม่ชอบความยุ่งยากไม่ชอบการเดินทาง ขออยู่แบบนี้และให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่ก็เพียงพอแล้ว แต่ไม่ได้กังวล หรือต้องการที่อยากจะเข้าเครื่องจับเท็จ หากตนถูกให้เป็นพยานฝั่งลุงพล หลังจากนี้ก็ต้องขอคุยกับเจ้าตัวก่อนจะไปในทิศทางใด หรือเป็นพยานให้ในด้านใดบ้าง รวมถึงถ้าหากจะมีการพูดคุยหรือให้เจอกับทนายตั้ม ตนก็ต้องขอดูข้อมูลก่อนว่ามีการพูดคุยในเรื่องประเด็นใดบ้าง โดยตนยังยืนยันว่าจะให้ข้อมูลตามที่รู้ตามที่เห็น ถ้ามากกว่านั้นก็คงไม่มีอะไรยืนยันได้ แต่ในช่วงที่ผ่านมาแม้ลุงพล จะมีใครหลายคนเปลี่ยนและหายออกไปจากชีวิตแม้กระทั่งหมอปลาและทนายโนบิ ตนยืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างลุงพล แต่หากวันหนึ่งหมายจับและพยานบุคคลชัดเจนว่าเป็นผู้กระทำผิด ก็ต้องว่าไปตามขั้นตอนของกฎหมาย เพราะตนก็ไม่รู้จะนำข้อมูลอะไร ไปให้กับเจ้าหน้าที่เหมือนกัน ขณะเดียวกันนายธนกฤษยังบอกว่าในวันที่ตนขับรถผ่านพ่อน้องชมพู่ตนกำลังขับผ่านกลางหมู่บ้านกกอกไปรับจ้างที่บ้านกกตูมตนผ่านบริเวณซอยหน้าบ้านน้องชมพู่เห็นคนจำนวนมากเดินเข้าออกซอยแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายกระทั่งไปถึงหมู่บ้านกกตูมจึงจะทราบข่าวประกอบกับช่วงเวลาที่ขับรถผ่านหน้าบ้านลุงพล ไม่ได้สังเกตว่าลุงพลอยู่หรือเปล่า หรือแม้แต่สวนยางตรงข้ามบ้านลุงพล ที่พ่อแบมอ้างว่าเห็นลุงพลกรีดยางอยู่นั้น ตนก็ไม่ทันได้สังเกตเช่นเดียวกันรีบขับรถไถไปทำงาน อย่างไรก็ตามนายธนกิจยังบอกอีกว่า แม้ว่าช่วงแรกที่มีการสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีและเกี่ยวข้องกับตัวบุคคล โดยเฉพาะลุงพลหรือพ่อน้องชมพู่มีตำรวจเข้ามาหาและสอบถามข้อมูลเป็นประจำทุกวัน แต่ในช่วงระยะหลังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาไม่มีใครเข้ามาขอข้อมูลเพิ่ม และไม่ได้เชิญไปที่ไหนเหมือนช่วงก่อนส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะเป็นเพียงที่ทนายตั้มพูดเอาไว้ว่าตำรวจไม่ได้สนใจ คนที่เคยถูกระบุเอาไว้ในสำนวน ทีมข่าวตรวจสอบไปยังแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมโพสต์ข้อความระบุว่า แฮชแท็ก ข่าวใหม่ไทยแลนด์อย่ากระพริบตา สะเทือนทรพี